สวัสดีครับ พบกับช่อง Series nine Firearms นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำปืน MP5 ไม่ใช่นะครับ ปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ MP5 นะครับ แต่ว่าปืนกระบอกนี้คือ GSG-5 นะครับ กระสุนใช้กระสุนขนาด จุดสองสอง lr ปืนกระบอกนี้นะครับ มีมิติ มีรูปร่าง มีการออกแบบที่เหมือนกับ MP5 ทุกประการเลยครับ เพียงแต่ว่าใช้กระสุน จุดสองสอง lr ครับ ผลิตจากบริษัท gsg นะครับ จากประเทศเยอรมนีนะครับ เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้ผลิตในประเทศเยอรมนีนะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนของผมเองครับ ผมซื้อมาร่วม สิบ ปีแล้วครับ ที่ซื้อก็เพราะว่ามันเป็นทรง MP5 นั่นเองนะครับ ปืน MP5 นะครับ ที่ใช้กระสุนขนาด เก้า มม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MP5 clone นะครับ อย่าง Kohari นะครับ หรืออย่างตอนนี้ที่ HK นะครับ ทำ MP5 ออกมาขายเองเนี่ย ราคามันค่อนข้างสูงมากครับ ราคาเกือบ สองแสน บาท แต่ว่าตัวนี้นะครับ ขนาด จุดสองสอง lr เนี่ย ผมซื้อมาในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ตัวปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เดิมๆนะครับ ก็จะให้พานท้ายเต็มนะครับ ส่วนรางพวกนี้เนี่ย เราไปหาของแต่งได้ครับ อันนี้ผมก็ใส่ของ บี บี กันนะครับ เพราะว่า จุดสองสอง lr recoil ไม่เยอะครับ ประกับไฟฉายนี่ก็ของแต่งเหมือนกันครับ เป็นของ บี บี กันครับ ของเดิมก็จะให้เป็นทรงคลาสสิกมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนออกมาจะมีมาสองรุ่นนะครับ ก็คือตัวลำกล้องยาวนะครับ ที่แทนที่จะเป็นปลอกลดแสง ก็จะเป็นทำกระบอกเก็บเสียงหลอกนะครับ แล้วก็จะมีลำกล้องเนี่ยยาวไปจนถึงปลายกระบอกเก็บเสียงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย การออกแบบเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เรียกได้ว่าลอกแบบมาจาก MP5 ต้นฉบับทุกประการเลยครับ เพราะฉะนั้นของแต่งเนี่ยสามารถใช้ของ MP5 ได้เลยนะครับ นอกจากการออกแบบที่จะเหมือน MP5 แล้วนะครับ ยังเพิ่มฟีเจอร์ที่ MP5 ไม่มีเข้ามาอีกด้วยนะครับ ปืน MP5 นะครับ เวลายิงหมดนัดสุดท้ายนะครับ โบลต์จะไม่ค้างนะครับ เราจะต้องดึงคันรั้งเพื่อป้อนลูกกระสุนเข้าด้วยมือเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะมีฟีเจอร์ก็คือเวลายิงหมดนัดสุดท้ายนะครับ โบลต์จะค้างครับ อ่า ทำให้เราเปลี่ยนแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ตบคันหลังได้เลยนะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือเป็น magazine safety ครับ ก็คือถ้าเราไม่ใส่แมกกาซีนนะครับ ปืนจะยิงไม่ออกครับ ก็วันนี้สายฝนโปรยปลายนิดนึงนะครับ <laughs> แต่แน่นอนเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ MP5 ที่จะไม่ให้มาไม่ได้ ทราบไหมครับคืออะไร นั่นก็คือการตบคันค้างสไลด์ครับ นี่แหละครับ เอกลักษณ์อันดับหนึ่งของ MP5 ใครใช้ MP5 ก็ต้องลองตบแบบนี้กันทุกคนแหละครับ เดี๋ยวมาลองยิงดูกันนะครับ ว่าปืน gsg-5 จะยิงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวแมกกาซีนให้มาเป็นแมกกาซีนที่บรรจุ ยี่สิบห้า นัดนะครับโอเค บทเรียบร้อยก็มีติดขัดบ้างนะครับ ไกด์ของตัว gsg-5 กระบอกนี้นะครับ บอกเลยครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องปรับปรุงครับ ก็คือระยะไกลนะครับ จะลากคลืดมานะครับ แล้วก็ลั่นออกไปโดยที่ไม่มีวอล ไม่มีไม่คมไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะคลืดคลาดนิดนึงนะครับ ตัวตัวไกของ gsg-5 นะครับเรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่าเป็นปืนที่ยิงง่ายและยิงสนุกมากนะครับ แรงรีคอยค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยผมเคยติดกล้องเล็งนะครับ สามารถยิงเป้าที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ กลุ่มประมาณเหรียญสิบ แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าด้วยทรงมันเป็นปืนทรงต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเอามาติด Red Dot นะครับ ก็ทำให้ Red Dot เนี่ยเราเวลาเรายิงไกลๆเนี่ยเราอาจจะรีดประสิทธิภาพความแม่นของตัวปืนออกมาไม่ได้เท่าตัวกล้องเล็งนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็สามารถยิงเป้าได้อย่างรวดเร็วมากกว่านะครับ